ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวแหลมจะพาพี่น้องครับมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับเนาะ พี่น้อง FC ครับผมก็ให้ความสนใจกันเยอะแยะเนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วครับผม ครับ มาเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง ว่าเลขลาวพัฒนาออกตัวใดครับผม ครับ วันจันทร์ที่ 19 มิถุนายนเนาะพี่น้อง ครับ 66 ลาวพัฒนาเลขที่ออกครับผม 140982 ครับพี่น้อง สำหรับเลขล่างนะครับเนาะ ออก 09 ครับผม ครับ สำหรับพี่น้องครับผม FC ท่านใดครับผม ครับ โชคหมานนะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องครับ ที่เข้ามาแล้วครับผม ครับ บ่ทันได้โชคหมานนำเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ บ่ต้องใจร้อนครับผม เข้ามาเบิ่งเอาตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ นำกันครับผม กับบ่าวแหลมพารวยครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแหลมจะพาพี่น้องครับ FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ไปติดตามครับผม เบิ่งสำนักอีกหนึ่งสำนักนะครับเนาะ ที่ครับผมหลายท่านครับผมรอคอยครับผม ครับ รับประกันเลยว่ารอคอยครับ ครับ เพราะว่าเป็นสำนักใหญ่นะพี่น้องเนาะ ครับ เป็นอาจารย์นักคิดนักเขียนอีกท่านหนึ่งครับผม ที่ครับผมหลายท่านครับผม แม้กระทั่งครับผมอาจารย์หวยนะครับเนาะ กะจับตามองครับผม ตัวเลขแนวทางของเพิ่นครับ ครับ ซึ่งครับผมพี่น้อง FC ครับ ท่านใดพร้อมแล้วนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับเนาะว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นในงวดที่ผ่านมาครับผม เป็นจั่งใดกันบ้างนะครับเนาะ ครับพี่น้อง สำหรับครับผมลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับงวดนี้ครับผม พี่น้องครับบ่ผิดหวังครับผม ครับ ตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับ วิ่ง 1 กับ 2 เนาะพี่น้อง ครับ เลขวิ่งกะเข้าเต็มๆเลยครับผม เลข 2 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับจับคู่ครับ เข้าที่ 28 เนาะพี่น้องเนาะ ตัวกลับครับผม เลขออก 82 ครับผม ครับ พี่น้องครับ เกือบปอกพี่น้องครับ เกือบเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อีกแต้มเดียวพี่น้องครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับ ฝากพี่น้องครับผม ผู้ใดที่กำลังรับชมเนาะครับเนาะ เบิ่งตัวเลขแนวทางกันอยู่ตอนนี้ครับผม อย่าฟ้าวใจร้อนครับพี่น้องครับ รอเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม ไปนำกันเนาะครับเนาะ กับแอดมินครับผม ครับ น้อง FC ท่านใดพร้อมแล้วครับผม ไปกันเลยครับผม ครับพี่น้อง สำหรับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ในงวดที่จะถึงครับผม วันพุธครับ วันพุธที่ 21 มิถุนายน 2566 ครับผม ครับ กับเลขลาวพัฒนาครับผม กับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ของ พ่อแต้มครับผม ฝากพี่น้องเอาไว้ครับผม อีกหนึ่งสำนักนะครับเนาะ ที่เป็นสำนักทัวร์ เป็นสำนักใหญ่ครับผม ครับ เพราะว่าเป็นอาจารย์นักคิดนักเขียนครับผม ประสบการณ์มากกว่า 30 ปีครับพี่น้อง ในการคำนวณตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ครับ ฝากพี่น้องเอาไว้ครับผม พร้อมกันหรือยังครับพี่น้อง ครับ พร้อมแล้วไปเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนนะครับเนาะ บนล่างวิ่งรูดครับผม 8 กับ 9 ครับพี่น้อง เด่น 8 รอง 9 ครับผม พ่อแต้มเด่นมาที่เลข 8 ครับผมพี่น้อง เด่น 8 รอง 9 ครับ พี่น้อง FC ครับผม เห็นตัวเลขแนวทางกันแล้วครับผม ก็อย่าลืมครับพี่น้อง ฟ้าวพิจารณานะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขวิ่งครับผม เลขมีเพียง 2 ตัวครับผม เด่นที่ 8 รองที่ 9 นะครับเนาะ ครับ ฝากพี่น้องเอาไว้ครับผม ครับพี่น้องอย่าพลาดเด้อพี่น้องเอ้ย ครับผม สำหรับงวดที่ผ่านมาก็เข้ากันเต็มๆ เลยครับผม ครับ มาเบิ่งสำหรับเลขติดบนล่างของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับ เลขติดบนล่างก็จะมี 8 9 0 2 3 4 ครับผม ครับ ไปเบิ่งเลขจับคู่กันครับผม คู่แรกกันเลยพี่น้อง 02 ครับผม 03 04 92 ครับพี่น้อง เลขเก้าเด้อพี่น้อง <laughs> เหียนลง เหียนลง <laughs> สงสัยเห็นกระดาษเหลือหน่อย 93 ครับผม 94 82 83 84 ครับผม ครับ ฝากพี่น้องเอาไว้เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผม ครับ ลาวพัฒนาครับพี่น้อง ของพ่อแต้มครับผม ครับ มาเบิ่งเนาะครับเนาะ ในส่วนครับผม ตัวเด่นๆ กันเลยครับพี่น้อง ครับ พ่อแต้มเพิ่นเด่นมาที่ 92 93 94 82 83 84 ครับพี่น้องครับ สำหรับตัวรองนะครับเนาะ ก็มี 02 03 04 ครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง FC นะครับเนาะ ครับ ที่กำลังรับชมครับผม เบิ่งเอาตัวเลขแนวทางครับผม กับบ่าวแหลมพารวยครับพี่น้อง ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ที่กรุณาครับผม เข้ามาครับผม รับชมเอาตัวเลขแนวทางครับ ไปพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะ ครับพี่น้องอย่าลืมครับผม แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้องแคปหน้าจอกันแล้วครับผม กะมาเบิ่งนะครับเนาะ ขออนุญาตครับผม วันพุธที่ 21 มิถุนายน 2566 ลาวพัฒนาเนาะพี่น้อง ครับ ตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มครับผม บนล่างวิ่งรูดครับผม 8 กับ 9 ครับพี่น้องครับ สำหรับครับผม ตัวเด่นๆ ครับผม 92 93 94 82 83 84 ครับ ฝากพี่น้องเอาไว้ครับผม สำหรับตัวรองครับ 02 03 04 ครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ ที่ติดตามรับชมคลิปมาตั้งแต่ต้นจนจบครับผม ครับ ขอให้พี่น้องครับผม สุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะ ครับ โชคหมานครับผม ตัวเลขแนวทางครับผม ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ในงวดนี้ครับผม วันพุธที่ 21 มิถุนายน 2566 กะขอให้พี่น้องครับผม ครับ เลือกตัวใดไปซื้อกะให้เข้าปังๆ เด้อพี่น้องครับ ขอให้ครับผม พี่น้องโชคหมานกันเบิดทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะ กับตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มลาวพัฒนาครับผม ครับ พี่น้อง FC มักตัวใดครับผม เลขวิ่งเลขจับคู่ก็อย่าลืมครับผม คอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะ ใต้คลิปครับผม ครับ อย่าลืมว่าครับผม การที่เฮาคอมเมนต์เข้ามาครับ ก็เป็นข้อดีเนาะพี่น้อง พี่น้องมักตัวใดบ่จำเป็นต้องเป็นตัวเด่นครับพี่น้อง บางครั้งเลขก็บ่ได้ออกตัวเด่นเสมอไปนะครับเนาะ ครับ ก็มีครับเด่นบ้างครับผม ด้อยบ้างเนาะพี่น้อง <laughs> ด้อยนี่คือตัวรองเด้อพี่น้องครับ ต้องขอกราบประทานอภัยใส่ศัพท์บ่ถูกครับ สำหรับพี่น้องครับผม ที่กำลังเบิ่งอยู่ครับ มักกะชอบตัวใดกะพิจารณาเอาครับผม ครับ ขออีกฝากอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องครับ โดยความห่วงใยนะครับเนาะ จากบ่าวแหลมพารวยครับพี่น้อง คลิปนี้ครับผมทำขึ้นมานะครับเนาะ ครับ เพื่อเป็นตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ เป็นแนวทางในการครับผม พิจารณาหรือว่าเลือกซื้อเลือกหาลาวพัฒนา บ่สนับสนุนให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนที่รับชมอยู่ครับ เล่นการพนันเนาะครับเนาะ ครับ ขอขอบพระคุณพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ที่เบิ่งแล้วครับ ก็เข้าใจเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับผม ครับ ถ้ามีลูกหลานอยู่ใกล้ก็แนะนำให้เขาเนาะครับเนาะ ครับ เอาแต่หม่องตลกหม่องหัวก็ได้พี่น้องครับ ก็บอกว่าเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาครับผม ครับ เพื่อความสนุกสนานเฮฮาเนาะครับเนาะ ครับ การถ่ายครับ ก็มีหลายแบบพี่น้องครับ บางคนก็ถ่ายนู่นนี่นั่นเยอะแยะ อันนี้ก็ถ่ายแต่ตัวเลขตัวหนังสือเนาะครับเนาะ บ่ต่างกับครูคณิตครับผม ครับ แต่ว่าบวกลบคูณหารให้เบิ่งแค่นั้นพี่น้องครับ ผู้พ่อแม่พี่น้องครับ ผู้ที่มีลูกเต้าเบิ่งอยู่นำก็บวกให้เขาเบิ่งเลยพี่น้องครับ มันได้เท่าใดก็ได้ครับผม ครับ เฮาสามารถพลิกแพลงได้พี่น้อง ขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องครับผม ครับ เด็กน้อยบางครั้งครับผม ผู้แนะนำเป็นผู้สำคัญเนาะครับเนาะ ครับ เด็กจะรู้ครับ เด็กจะบ่รู้ครับ อันใดควรบ่ควร อันใดถูก อันใดผิด ขึ้นอยู่กับครับผม พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนแหละครับผม ที่อยู่ข้างเคียงเขาครับ ฝากเอาไว้ครับผมพี่น้อง ด้วยความห่วงใยจากบ่าวแหลมครับผม ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมก็ต้องขอตัวลาพาจากพี่น้องไปก่อน เจอกันใหม่ครับพี่น้อง คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมขอตัวลาพาจากพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับผม